สวัสดีครับ สวัสดีครับ ร้ายสาระนะฮะ ร้ายสาระ เรียกอย่างหนึ่งก็ไร้สาระนั่นแหละนะฮะ นะครับผม จิบกาแฟนะ จิบกาแฟในช่วงเช้านะครับ แล้วก็นั่งส่องพระเครื่องไป พอได้เจริญหูเจริญตาเจริญธรรมญาติโยมทั้งหลายแหละนะฮะ โอเคนะครับ เห็นอย่างนี้ก็ไม่บอกก็รู้ใช่ไหมฮะ นี่คือพระสมเด็จ พระสมเด็จนะครับ ด้านหน้าอย่างเงี้ย ดูอย่างเงี้ยแทบไม่รู้เลยว่าเป็นของที่ไหนนะฮะ แต่ว่าพลิกด้านหลังมาจึงๆอย่างนี้นี่ โอ้ บอกชื่อวัดด้วยนะครับ วัดสว่างอารมณ์นะครับ หลวงพ่อชอบ วัดสว่างอารมณ์ วัดสว่างอารมณ์อยู่ที่ไหนนะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็หลวงพ่อชอบคือใครนะครับ หลวงพ่อชอบก็เป็นเกจิ พระเกจิ ยุคนี้แหละนะครับ ยุคปัจจุบันนี่แหละที่มีลูกศิษย์ลูกหาให้ความศรัทธาเยอะนะครับผม ท่านเป็นศิษย์เอกนะครับ ท่านเป็นศิษย์เอกหลวงพ่อหลีนะฮะ อดีตเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์นะครับ และมีศักดิ์เป็นหลานของหลวงพ่อทรงวัดสารดิน และก็หลวงพ่อมีวัดม่วงคันนะครับ สองอดีตเกจิดังเมืองอ่างทองว่ากันซะอย่างนั้นนะครับ วัตถุมงคลของท่านก็สร้างกันก็น่าจะหลายรุ่นอยู่นะครับ คนเขานิยมรุ่นแรกกันนะเหรียญรุ่นแรกบ้างนะครับ พระสมเด็จรุ่นแรกบ้างนะครับ พระสมเด็จรุ่นแรกของท่านเนี่ยจะเป็นพระสมเด็จที่โรยแร่นะครับโรยแร่ด้านหน้าด้านหลังก็จะปั๊มปั๊มตราชื่อวัดไว้นะครับผมราคาก็เช่าหาก็จะประมาณโอ้ไม่ทราบเหมือนกันนะพระใหม่นะครับผมนะครับไม่ทราบเหมือนกันเลยนะครับ ก็เขาเรียกอะไรนะครับก็เป็นพระใหม่นั่นแหละนะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบก็แล้วกันเนาะนะครับ ของวัดสว่างอารมณ์ตำบลพิหารเนี่ย พิหารแดงอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะครับผม ก็เป็นท่านก็เป็นพระนักพัฒนานั่นแหละนะครับ ทางด้านสังคมนะครับทำให้มีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศเนี่ยนะครับเยอะนะครับ วัตถุมงคลก็มีหลายรุ่นนะครับผมก็ อืมสมเด็จมีการสร้างหลายรุ่นนะครับอืม รุ่นเนี้ยนะฮะเขาบอกรุ่นเนี้ยนะรุ่นเนี้ยก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมนะครับเขาบอกว่าเป็นรุ่น ฉลองพัดยศนะครับนี่ด้านหลังก็จะเป็นพัดยศอย่างนี้นะมีรูปเหมือนอย่างนี้นะครับแล้วก็ฝังตะกรุดสามกษัตริย์นะครับตะกรุดสามกษัตริย์ก็ เงิน ทองแดงทองเหลืองหรือเปล่า ไอ้สามสีนี่แหละสามโลหะนี่แหละก็สามกษัตริย์นะ ใช้เขาเรียกไงนะ ใช้ โลหะมาทำตะกรุดเนี่ยถ้าเป็นแตกต่างกันสามอย่างเขาเรียกสามกษัตริย์ห้ากษัตริย์บ้างส่วนมากก็เป็นสามกษัตริย์นี่แหละนะครับก็เป็นพระสมเด็จเนี่ย นะฮะ พิมพ์ทรงเนาะคล้ายๆนะคล้ายๆหลวง หลวงหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่เนาะนะครับเนี่ยนะ คล้ายๆหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่เหมือนกันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจจากหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่อะเนาะ นะครับ ก็เหรียญหลวงพ่อชอบก็ รุ่นหนึ่ง รุ่นเก้ามหามงคลปีห้าห้านะครับก็ได้รับความนิยมนะครับ ก็ จะประมาณนั้นแหละส่วนราคานี่ ไม่ทราบเหมือนกันแต่ดูการหมุนเวียนแล้วก็น่าจะอยู่ที่ หลักร้อยนะครับตามกงตามกองนอกพื้นที่ก็หลักสิบ นอกพื้นที่ก็หลักสิบเนื่องด้วยเป็นพระใหม่เนาะเป็นพระใหม่แล้วก็การคาดการ คาดการล่วงเรื่องค่านิยมในอนาคตนี่มันยากมากเลยนะครับผม แบบโอ้ยากนะครับอย่างหลวงปู่มาศิลาบ้างหลวงพ่อรวยบ้างอะไรบ้างหลวงปู่แสนบ้างผมก็ ไปไม่เป็นเหมือนกันอยู่ๆก็ดังเป็นผู้แตกขึ้นมาเฉยเลย นะครับดังนั้นพระใหม่ก็ ก็ดีนะอย่างน้อยๆเราก็ได้รับจากมือหลวงพ่อได้รับจากวัดนะครับได้รับจากวัดได้จองจากวัดได้ ร่วมทำบุญกับวัดนะครับทำให้เราเนี่ย คือเจตนา นะครับหรือเราเนี่ยมีความ มีความ มั่นใจนะครับว่าถ้าไปเช่าพระที่พศลึกที่เราเกิดไม่ทันหรืออะไรที่มันก้ำกึ่งยุ่งยากอะไรเงี้ยเราตัดสินใจยาก ค่อนข้างที่จะพิจารณายากเนาะนะครับผมเห็นไหมฮะนี่สะท้อนแสงระยิบระยับเนี่ยมีมวลสารนะนี่เห็นไหม นะ สะท้อนแสงยิบยับมีมวลสารพระก็มีมวลสารนะครับผม อาจจะบอกว่าเป็นพิมพ์ไกเซอร์ไหมเนี่ยนะ เป็นพิมพ์ใหญ่นั่นแหละ หูบายสีพิมพ์ใหญ่สามกษัตริย์เนาะ หรือพิมพ์ไกเซอร์ ก็เอ้าก็พิมพ์ใหญ่นั่นแหละ พิมพ์ใหญ่หูบายสีเนาะเขาเรียกนะครับผม ส่วนพุทธคุณก็มีประสบการณ์ก็ ออกไปทาง แคล้วคลาดปลอดภัยนั่นแหละนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเมตตามหานิยมรู้ได้ไงจากพลังพระเหรอ <laughs> พระก็ออกในแนวนี้อยู่แล้วล่ะทุกวันนี้นะครับจะให้บู๊เหมือนสมัยก่อนเนี่ย ก็คงจะ ไม่ไม่ค่อยได้ สักเท่าไหร่เนาะ นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ในยุคสงคราม รบทัพจับศึกนะพระส่วนมากก็แคล้วคลาดปลอดภัยนั่นแหละออกไปทางคุ้มครอง ใครชื่นชอบพระสมเด็จนะนะ นะครับผมราคาเช่าหาก็หลักร้อยนะไม่เกินสองร้อยหรอกนะครับไม่เกินสองร้อยนะครับเช่าหากันเปลี่ยนมือก็ร้อยเดียว ในพื้นที่นะนอกพื้นที่ก็อาจจะยังคนยังไม่รู้จักเยอะก็อาจจะอยู่แค่ หลักสิบ นะฮะหลักสิบหลัก ร้อยหลักสิบในกองก็หลักสิบนั่นแหละนะครับตามตรยุทธ์โต๊ะแดงก็หลักสิบนั่นแหละนะครับคงไม่ได้ทะยานขึ้นสูงเพราะว่าเป็นพระใหม่ด้วยการคาดการณ์ ล่วงหน้า ว่าจะได้รับความนิยมไหมในอนาคตจะขึ้นสูงไหมอันนี้ก็ตอบไม่ได้นะครับเพราะว่า พระใหม่ผมไม่เป็นนะผม ผมไม่เป็นไง นะฮะไม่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 ค่อยถนัดนะฮะผมก็ออกไปแนวพระเก่ากว่านี้หน่อยนะฮะ พระกรุพระอะไรไปชอบอย่างนั้นนะฮะอันนี้ก็ นำมาเล่าให้ฟังนะครับเพราะว่าไปเขี่ยกองประคองชีพไปเหมามาแล้วก็ติดมือมานะฮะก็ ที่แรกก็นึกว่าเป็นหลวงพ่อมุ้ยปลอม <laughs> นะก็เป็นหลวงพ่อชอบนี่แหละนะครับด้านหลังก็เป็นยันหลังพัดยศเนาะก็เป็นอีกรุ่นนึงแหละที่ทางกลุ่มลูกศิษย์ลูกหานะครับ นิยม เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะได้รับความนิยมฝังตะกรุดสามกษัตริย์นะครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับโอเคนะครับผมคงไม่มีอะไรมากพระใหม่เนาะนะครับทำใจหน่อยดูง่ายหน่อยนะครับไม่เหมือนพระ ก้ำกึ่งยึกยึกยักยักอันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้ไม่รู้แท้หรือปลอมนะแต่ว่าดูแล้วแท้แหละแต่ไม่รู้ว่าออกวัดไหน ด้านหลังก็มียันอย่างนี้ นะฮะพิมพ์ก็เรียกพิมพ์ข้าวตอกแตกนะครับ ออกเหมือนพิมพ์เหมือนวัดสะพานสูงอะนะครับแต่ก็คงจะไม่ได้ ไม่สามารถที่จะเดาได้อะไรที่ไม่ชัดเจนก็ไม่พูดดีกว่าแต่ดูดีนะเห็นไหมดูเก่าเนาะ นะครับ เออ อย่างนี้นี่ นะฮะ ฟืบนี่ขุนแผนเล็ก <laughs> ขุนแผนเล็กขุนแผนจิ๋ว นะฮะอืมแบบนี้ ก็ไม่ทราบเหมือนกัน นะครับก็แต่ก็ดูดีนะจะบอกว่าเก๊เก๊ที่ไหนก็ไม่ทราบเก๊ต้องเจอเยอะดิ นะฮะหรือว่าพระโรงงานก็ไม่รู้เนาะนะครับก็อย่างนี้แหละนะครับดูยากก้ำก้ำกึ่งกึ่งเราก็ไม่กล้าแขวนนะหาพระที่ ได้บูชาจากวัดนะครับได้บูชาจากวัดเนี่ย ดีกว่า นะครับมั่นใจในพุทธคุณเนาะนะครับโอเคนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ